ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้ฝนตกท้องฟ้าแจ่มใสแล้ว แต่ว่าตกไม่แรง บางคนก็เตรียมท่อนมันนะคะ จะไปปลูกแล้ว ฟ้า กำลัง ฝนตกฝนตกแล้วก็ได้ปลูกปลูกมัน บางคนก็เตรียม ปลูกมันปลูกมัน เตรียมปลูกมันแล้วนะคะ
มันว่าได้ประหลาดละมันเนี่ยเด้อเลย
พระก็มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ
เอาไปถามหน่อย เราก็
ไปทางคุณแล้ว นี่ก็จะเตรียมปลูกมันแล้ว ตัดท่อนมันแล้วฝนตกก็ตัดท่อนมันแช่น้ำ เพื่อปลูกเตรียมปลูกแล้ว
เอาอยู่ได้ อยู่จังหวัดหากันว่าเก้าขีดนะกันเอาร้อยเศร้า
นี่นะ
เอา ได้ เอาไปกันเลยเลยได้พอเท้า
บรรยากาศ ฝนหลังฝนตกนะคะ หลังฝนตกก็ชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำแล้ว มองไปทางใดก็มีแต่หมอกแต่ เป็นตาคักอยู่เนาะ พระมาแล้วก็ไปใส่บาตรทางที่ไป ยังบ่ทันได้มาพูน ไปทางใส่บาตรทางภูไม้ฮาวก่อน ภูไม้ฮาวก่อนแล้วก็สิไปทางพูนแล้วเนาะ ทางไปวัด ก็สิมา ไปรอใส่บาตรก่อนใส่แล้ววัดป่าภูไม้ฮาว นี่ก็มารอใส่ วัดภูหลวง พระหลายหลายเนาะ ดอกไม้อีหยังน้อ หน้าบ้านก็ปลูกทองอุไร ดอกก็จนบ่งามเพราะว่ามันน้อย แดดฝนหากะมาเมื่อวานนี่ เพิ่นก็หากะมาเมื่อวาน พระเพิ่นก็เมื่อวัดแล้วนะวัดป่าภูไม้ฮาว วัดบ้านเฮากำลังมาไปไปใส่บาตรซะก่อน รอใส่บาตรซะก่อน พระมาแล้ว พระกำลังจะมา คนก็กำลังถ่าใส่บาตร นะคะพระเณรนะคะยังบ่สึกอยู่ คนก็ใส่บาตร ใส่วัดป่าภูไม้ฮาวแล้วก็มาใส่วัดบ้าน บางทีก็วัดบ้านก็ไปก่อนบางที วัดบ้านก็มาทีหลังเนาะเพราะว่ายังมีสามเณรอยู่ สามเณรก็ ยังไม่สึกยังไม่ถึง บางรูปก็อยู่จนถึง เปิดเทอมบางรูปก็จะอยู่จนถึงเปิดเทอม ยังไม่สึก ก็ใกล้แล้วล่ะ ใกล้วัน เปิดเทอมแล้วล่ะ ก็คงจะ อยู่กันอีกไม่นานก็สึกแล้วเนาะ บางคนก็ไปอยู่วัดบ้านตนเอง โอ้ เก็บผักริมรั้วอีกละบ่ เก็บประจำก็กินประจำเนาะ กินแต่ผักแต่หญ้านี่ก็ เก็บประจำมันก็โป่ง ผัก เก็บแล้วก็ปงแล้วก็ตัดแล้วก็ปงอีก ฝนตกแล้วก็มีข่ามีตะไคร้แล้วกินแล้วบัดนี้ กำลังออกหลายๆ ปลูกไว้อันนึงก็ได้หลายเนาะ ได้กินหลายเติบอยู่ ฝนฟ้ามาแล้วบัดนี้ สิได้ไปหาปลูกมันแล้ว ปลูกกอปลูกมันแล้วบัดนี้ พระก็ลงไปทางวัด หาก็นอน ใต้ตาราง เก็บไปแกงใส่ เก็บไปลวกกินจ้ำแจ่วบ่นะ เก็บซุมื้อกะปง ฝนฟ้าเป็นใจแล้วก็ไปหาปลูกมันล่ะบัดนี้ ตกถ้าตกแรงกว่านี้ก็สิได้ปลูกหลายอยู่ดอก ก็สิได้กบกินกบกินเขียดเนาะ อันนี้ก็ผัก โอ้ จนห้อยจนห้อยแล้วเนาะ บักแปบบ้านเรา จักหน่อยก็แตกออกก็เป็น แปบเงินแปบทอง ปลูกไว้นั่นล่ะ พอได้อยู่ได้กิน ผักก็ปลูกไว้ก็พอได้กินได้ลวกกินเนาะ นี่แหละบ้านเรา บ้านนอกบ้านนา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ สิลงวัดหรือว่าสิ ไปหาตัดลำมันท่อนมันปลูกอะเนาะ ขอ จบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อน พู้นหมู่นกหมู่ฝูงหมู่กากะ มีเหือมีแรงแล้วบัดนี้ฝนตกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ